สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องที่ยาพาชมกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราเดินทางเข้ามายังป่าลึกนะคะ เพื่อที่มาจะมาเก็บลูกมะไฟนะคะ ลูกมะไฟป่านะ เอ๊ะนั่นลูกอะไรอะ่ะ ดูสิ มันเป็นช่อช่อ น่ารักดีนะคะ ทุกคนเนี่ย เอ้ย มันซูมไม่ได้อ่ะ เออ เนี่ยนะคะ ทุกคน มันเป็นลูกอะไรไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่ามันเป็นช่อน่ารักดีนะคะ สวยดี ต้นเขาสูงมากเลยนะ ที่เราจะมาตามเก็บเนี่ยนะคะ มันเป็นต้นมะไฟที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ เป็นต้นมะไฟป่านะ ไม่ได้มีใครมาปลูกไว้ทั้งนั้นเลยนะคะ ทุกคน อืมอัศจรรย์มากเลยนะ ในป่ามีผลไม้ที่อร่อยอร่อยแบบ อันนี้ อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้ก็ลูกมะไฟเหรอ ไม่ใช่ โอ้ ทาง อุ้ย เราหลงทางหรือเปล่าเนี่ย ทำไมมันไปไม่ถูกทางเลยอ่ะ มันรกไปไม่ได้นะ กลับเข้าไปในน้ำเหมือนเดิม เจอผักหนามนะ เก็บก่อนแล้วกันวันนี้เราเดินทางมาในป่า แต่เราไม่ได้เอาน้ำดื่มมานะคะ ไม่เป็นไร เพราะว่าเราเดินอยู่ใกล้ๆลำธารแถวนี้แหละ แล้วก็ดื่มน้ำในลำธารนี้ก็ได้นะ รสลูกมะไฟป่าที่เราพูดถึงเนี่ยนะ มันจะมีรสชาติ เปรี้ยวๆหวานๆนะคะ กินเดี่ยวๆเลยก็ได้นะ แล้วก็เราจะกินแบบว่าใส่ ใส่น้ำปลาแล้วก็พริกป่น นิดหน่อยก็ได้นะ คล้ายๆการยำอะนะ มะไฟที่ขึ้นอยู่ในป่าแห่งนี้นะคะ มันจะมีประมาณสามต้นนะคะ ที่เราเคยเห็นบ่อยๆนะคะ อืม บ่อเล็กนิดเดียว น่าจะเป็นน้ำที่ขึ้น ขึ้นมาจากใต้ดินนะคะ เพราะว่าน้ำมันสีแบบเนี้ยเนาะมันเป็นน้ำที่ขึ้นมาจากใต้ดินนะคะ ทุกคน แล้วก็มีแร่ธาตุ แร่ธาตุที่เป็นประโยชน์กับร่างกายเนี่ยเยอะนะคะ ถ้าน้ำเป็นสีแบบนี้นะ ระหว่างทางที่เราเดินนะคะ ก็ผ่าน หินผามากมายนะ ตอนนี้เราก็เดินทางมาเจอกับมะไฟป่าแล้วนะคะ ต้นแรกนี่ ข้างล่างเนี่ย ก็มีลูกมะไฟป่าที่ อันนี้มันตกนานแล้วนะคะ มันก็เลยเป็นสีแบบนี้นะ แต่ว่ากินได้นะ เป็นแบบนี้นะ ตอนนี้เราจะลองทดสอบปีนต้นมะไฟกันนะคะว่า มันจะ ขึ้นได้หรือเปล่านะ ขึ้นไม่ได้ เอาขอเก็บก่อน ตอนนี้เราก็จะทำการเก็บลูกมะไฟที่เราสอยได้ก่อนนะ ตอนนี้เหงื่อไหลพรากเลยนะคะ ขึ้นมาขึ้นต้นมะไฟก็ไม่ได้นะ ปีนไม่ได้ มันลื่นฝนตกนะคะ นี้เราก็เก็บมะไฟป่าได้ จำนวนหนึ่งละ ก็จะเดินทางกันต่อนะคะเพราะ หลายลูกเลยร่วงลงมาข้างล่างเนี่ย นี่อ่ะนี่พวงของมัน ล่วงมาถึงแม่น้ำเลยเนี่ยไปไหนละไปไหนไปไหนอยู่ไหน ยังไม่พอนะทุกคนเท่านี้ยังไม่พอ เดินต่อนะ ตอนนี้เดินมาเจอเห็ดสีขาวทั้งมีทั้งสีขาวแล้วก็สี น้ำตาลนะคะดูมันเล็กๆน่ารักดีนะทุกคน เนี่ยน่ารัก เห็ดน่ารัก อันนี้ก็น่ารัก มีเยอะนะเนี่ยเห็ดแบบนี้น่ารักน่ารักเนี่ยมีเยอะ แต่ไม่รู้ว่ากินได้หรือเปล่า น้ำตกสวยดีนะทุกคน หิวน้ำมากเลยนะเดี๋ยวขอกินน้ำก่อน ตรงไหนดี อืม สดชื่นเราจะทำตอนนี้เดี๋ยวเราจะทำยำมะไฟนะหรือว่ามะไฟคลุกนั่นแหละ แกะมะไฟกันก่อนนะ ชิมดิ เปรี้ยวหวาน อันนี้เน่าก่อน อืมได้เยอะเลย เดี๋ยวเราจะมาใส่พริกเกลือกันนะ พริกแล้วก็เอ่อพริกป่นแล้วก็ เกลือ ชูรสมีหรือเปล่า ใส่พริกป่นแล้วก็ใส่ อายิโนโมโตะ นี่เกลือป่น ฮะ อันนี้อะไร เออ ใช่ใช่เกลือป่นนั่นแหละ แล้วก็เอามาคลุกคลุกให้เข้ากัน บี้บี้มันหน่อยนะคะ มันจะได้แตกแล้วก็ อร่อย อร่อยดี อืม อร่อยดีนะคะ รสชาติมันจะ ไปทางเปรี้ยวนิดนึงนะคะ แต่มันก็จะมีความหวาน เล็กน้อยนะ ตอนนี้เราก็กินมะไฟเสร็จแล้วนะ รู้สึกว่ากินเสร็จปุ๊บเนี่ยปวดท้องปั๊บเลยนะคะ เพราะว่ารสมันมีรสชาติเปรี้ยวมากเลยนะ จากนี้เนี่ยเราก็จะเดินไปหาต้นมะไฟนะคะ มันจะมีต้นใหญ่กว่านี้อีกนะ มีอีกต้นหนึ่ง สายมากแล้วนะคะ ก็ใกล้จะเที่ยงแล้วนะ แต่ว่าเรายังหา มะไฟต้นใหญ่ไม่เจอเลยอะ่ะ อุ๊ย อันนี้ต้นไม้ด่างน่ารักจังเลยอ่ะ ดูสิ ในป่าเนี่ยมันมีต้นไม้ที่สวยๆเยอะนะ อืม ใบด่างน่ารักเหมือน อืม ลูกอะไรไม่รู้นะ คล้ายๆกับ เออ อะไรอ่ะ ผลไม้ป่าเนาะ อุ๊ย หน่อไม้หรือเปล่าเนี่ย เอ้า หน่อไม้ไม่ดีนะ ช่วงนี้หน่อไม้ยังไม่ขึ้นเลยนะ อยากกินหน่อไม้มากเลยอ่ะ ดูไปดูแต่ละกอก็ไม่มีสักกอเลยนะ นี่ ไม่มีเลย กอนี้ก็ไม่มี กอนู้นซิ กอนี้ก็ไม่มี ผักหนามแถวๆนี้มันก็มีเยอะอยู่นะ มีเก็บไปเก็บมาก็ได้หลายอันแล้วนะ อืม ต้นไม้ต้นนี้ <coughs> มันคล้ายๆต้นสักหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ต้นเนี่ยนะ สูงใหญ่มาก เหมาะที่จะเอาไปทำบ้านนะ สูงใหญ่ค่ะ นี่มันใบเตยป่าหรือเปล่าคะทุกคนดูดิ ต้นมันคล้ายๆใบเตยเลยนะ แต่ว่า มันมีหนามหรือเปล่าเนี่ย มันไม่ได้มีกลิ่นหอมนะคะ แต่ว่าต้นมันเหมือนใบเตยมากเนี่ย อันนี้ต้นพริกไทยป่านะทุกคน เนี่ย เป็นต้นพริกไทยป่า หอม อืม กลิ่นหอมนะพริกไทยป่า เริ่มจะออกลูกแล้วนะพริกไทยป่าเนี่ย อันนี้ลูกของพริกไทยป่านะ ตอนนี้เราก็อยู่ใต้ต้นมะไฟ ต้นใหญ่แล้วนะ ที่เรา ตามหานะ ก็เดี๋ยวเราจะขึ้นต้นมะไฟก่อนนะ ตามหามาทั้งวันเลยนะวันเนี้ย กว่าจะเจอ บางลูกก็สุกแล้วนะ บางช่อก็ยังไม่สุก เฮ้ย กะอะไรเนี่ยเกะกะ เนี่ย หวังว่ามันจะไม่หัก ต้นนี้มันจะมีรสชาติหวานกว่าต้นเมื่อเช้านะคะต้นใหญ่ โอ้ยหวาดเสียว เฮ้ยลงดีกว่ามั้งวันนี้เมื่อคืนฝันไม่ค่อยดีนะคะทุกคนฝันว่าฟันหัก ฟันด้านบนหัก ฝันไม่ค่อยดีด้วย กลัวตก ไม่น่าพูดเลย เรามาเก็บลูกมะไฟกัน นี่เป็นพวงน่ารัก มะไฟป่า หมดแล้วนะ ได้แค่นี้ ไม่เป็นไรนะ ได้แค่นี้ก็พอละ เดินทางกลับกันแล้วนะทุกคน ไป ต้นนี้หวานนะทุกคน ต้นนี้เป็น เอ่อ มะไฟหวานนะ หวานกว่าต้น ต้นเล็กอีก รับรองต้นนี้กินแล้วไม่ปวดท้องนะ มันหวาน หลงทาง ทางนี้เดินตามน้ำดีกว่านะ จะได้ปลอดภัยกว่า นี่น้ำจากซอกหินนะ เป็นน้ำธรรมชาติ ดื่มได้นะเนี่ยดูดิ น้ำสะอาด เราจะบอกว่าเมื่อคืนเนี่ยฝันไม่ดีจริงๆนะคะ ฝันว่า ฝันว่าฟันบน เอ่อ ฟันหน้าบนเนี่ยมันหักนะคะ อืม โบราณว่านะ ถ้าเกิดว่าใครฝันว่าฟันหน้าหักอ่ะ มันจะมีเหตุไม่ดีนะคะ เราก็เลย ต้องรีบลงจากต้นไม้นะคะ เพราะว่า กลัวเนาะ กลัวตกด้วย ก็เราก็ไม่รู้ว่า จะเกิดอะไรขึ้นเนาะ ว่า อย่างเงี้ยเนาะ ก็ได้มาแค่นี้ไม่เป็นไรนะคะ แค่นี้ก็พอแล้วแหละเนาะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ ที่สำคัญนะ กดแชร์ให้กับเพื่อนๆของคุณนะคะ และพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ